สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับคอนโด The Most รัตนาธิเบศร์นะครับผมตอนนี้นะครับเราถ่ายทำกันวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับห้องที่เราจะพามาดูวันนี้นะครับผมเป็นห้องขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับเปิดเข้ามานะครับทุกท่านก็จะเจอกับครัวนะครับผมซิงค์ล้างจานนะครับซึ่งภายในนะครับผมจะมีถังขยะให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีหัวเตาให้สองหัวนะครับผมนะอ่างล้างจานมีให้สองอ่ามีให้หนึ่งอ่างนะครับผมแล้วก็ จะมีฮูดดูดควันนะครับผมนะชั้นวางเตาไมโครเวฟนะครับผมแล้วก็ฝั่งที่ติดกับประตูนะครับก็จะเป็นชั้นวางรองเท้านะครับผมนะมีให้ประมาณสี่ชั้นนะครับถือว่า เยอะมากมายนะครับแล้วก็จะมีชั้นเก็บของอีกหนึ่งชั้นจุกๆนะครับผมใส่ของได้เยอะแยะมากมายนะครับผมเรามาดูในส่วนของห้องน้ำของเรากันดีกว่านะครับห้องน้ำของ The Most โครงการนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ากว้างขวางมากนะครับผมนะมีพื้นที่อาบน้ำนะครับมี ในส่วนของตัวชักโครกนะครับผมนะซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ standard ทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือนะครับมีปลั๊กพ่วงให้เราด้วยนะครับผมนะสองตัวนะครับผมสามารถที่จะเสียบไดร์เป่าผมหรือเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นได้เลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับชั้นใส่ของให้เรานะครับผมตรงใต้ใต้อ่างล้างหน้าของเราตรงนี้นะครับเขาจะใส่ที่วางของมาให้เรานะครับแล้วเราก็สามารถจะอาบน้ำนะครับผมนะทำกิจกรรมส่วนตัวตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นบานประตูนะครับกระจกใสนะครับตรงนี้เป็นบานเลื่อนเขาก็ให้เรามาด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมตรงใต้บันไดนะฮะที่จะขึ้นไปชั้นสองเนี่ยเขาก็บิ้วนะครับผมเป็นห้องเก็บของให้เรานะครับเป็นชั้นวางของนะครับแล้วก็จะมีราวตากผ้าตรงนี้ให้ด้วยนะครับเราสามารถที่จะแขวนเสื้อผ้าแขวนกางเกงหรือว่าใส่คงใส่ของถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบใจส่วนนี้เราก็สามารถที่จะเอาตัวที่แขวนตรงนั้นออกได้นะครับนี่ฮะเข้ามาในภายในห้อง living นะครับผมก็จะเจอเพดานสูงนะครับผม สี่จุดสาม เมตรนะครับนะ นี่นะครับกระจกเนี่ยความสูงนะฮะ สามจุดหก เมตรนะครับแต่ตัว ceiling จริงๆนะครับ สี่จุดสาม เมตรนะครับต่อมาถ้าเป็นระเบียงนะครับก็เจอกับประตูปิดเปิดสามตอนนะครับนะแล้วก็ ภายนอกนะฮะเขาจะซ่อน คอนเดนเซอร์แอร์ไว้นะครับผมสองตัวแล้วก็ ตรงกำแพงนะฮะจะมีไฟ นะครับผมซึ่งจะเป็นไฟโชว์ตรงระเบียงนะครับผมนะมาเรามาดูที่บันไดกันดีกว่านะครับฟังก์ชันของบันไดนะครับจะมีลิ้นชักซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมสาม ลิ้นชักด้วยกันนะครับซึ่งลิ้นชักแต่ละอันเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาดัดแปลงภายหลังได้นะฮะแต่ว่าจะเป็นประตูปิดเปิดแบบ soft close ตรงนี้นะครับผมนะผมคิดว่าค่อนข้างที่จะใช้งานยากลำบากพอสมควรนะครับห้องนี้ห้องยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับผมอยู่กัน หนึ่งถึงสอง คนกำลังสบายกำลังดีเลยนะครับขึ้นมานะครับ ตรงที่เป็นชั้นลอยนะครับผมนะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับเขาก็จะบิ้วนะครับผมในส่วนของตู้เสื้อผ้ามาให้เราตรงนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแบบที่เห็นในรูปนี้เลยนะฮะแบบที่เห็นในคลิปวิดีโอเลยนะครับ อ่าก็จะมีช่องใส่เสื้อผ้าช่องเก็บของอีกนะฮะสองชั้นนะครับผม นี่แล้วก็เตียงของเรานะฮะวางเตียง ห้า ฟุตถึง หก ฟุตได้เลยสบายมากๆนะครับผมนะแล้วก็มีแอร์ให้เรานะครับผมตรงห้องนอนนะฮะตรงนี้เป็นแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ที่นอนนะฮะโครงการเนี่ยจะสังเกตว่าเขาบิวออกมานะฮะทำให้มันมีพื้นที่ยื่นออกมาแต่จริงๆแล้วนะครับพื้นที่จริงๆแล้วก็คืออยู่ในโซนด้านในของเรานั่นเองนะครับผมเข้ามาตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะทำเป็นโต๊ะทำงานตรงนี้ได้นะครับเราก็ส่องวิวทิวทัศน์นะครับลงไปนะครับ อ่าเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะแอร์เขาให้เรามาสองตัวนะครับก็คือห้อง living นะฮะจะเป็นขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ อ่าส่วนห้องนอนจะเป็นแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ตัวโซฟาเขาไม่ได้ให้มานะฮะตัวโซฟาเขาไม่ได้แถมนะฮะม่านเขาก็ไม่ได้แถมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวชั้นวางทีวีเขาก็ไม่ได้แถมนะครับแล้วก็ในส่วนของโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าวเขาก็ไม่ได้แถมให้เราด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่าราคาที่นี่ค่อนข้างที่จะถูกแล้วนะครับนี่นะฮะไอตัวชั้นวางทีวีนะครับผมกับทีวีเขาเขาเขาไม่ได้แถม นะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นอยู่ในห้องนี้นะฮะเขาจะไม่แถมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้าไมโครเวฟทีวีนะครับผมเขาแถมอย่างเดียวคือแอร์อย่างเดียวนะฮะสองตัวนะครับแล้วก็ เตาไฟฟ้านะครับให้เราสองเตานะฮะนี่ครับเป็นตัวซิงค์ล้างจานนะครับผมก๊อกน้ำเขาก็จะให้แบบนี้เลยนะครับนะสวยงามนะครับดีไซน์หรูนะครับโครงการนี้นะครับเป็นของเนวาน่านะครับนะซึ่งเนวาน่าเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องทำบ้านหรูนะครับผมเพราะฉะนั้นโครงสร้างออกแบบต่างๆเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าใช้งานได้อย่างคุ้มค่าทุกพื้นที่มากๆเลยนะครับห้องนี้เป็นห้องยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับผมที่ผมมาดูเนี่ยก็ราคาจะเริ่มต้นด้วย สองจุดสี่ นะครับผมที่ชั้น สิบสอง นะครับอ้อแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาจะแถม digital door lock ด้วยนะครับผม